ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ สบายดีตอนสายๆนะเจ้าค่ะ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเจ้าค่ะ บ่ายแล้ว
สิค่ำแล้ว
วันนี้เจ้าค่ะ อำมาลาจะมาเกี่ยวเข่าซอยเจ๊แหล่เจ้าค่ะ มาแต่นางแล้วก็สมมุติก็ยังเอาเข่าแล้วก็ซีเข่าของนางนะพี่น้อง เพราะมันออกงอกแล้วเจ้าค่ะ สิถามมึงยายแหล่ว่าเพิ่นสิเหมาให้แล้วบ่ บ่ถามมื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกพี่น้อง หลายอยู่ สิถามเพิ่นนะพี่น้องว่าเพิ่นสิเกี่ยวให้แล้วเลยบ่ สิจ้างเขาให้มันแล้วเลยบ่ แค่สองมื้อก็แล้วเนาะ ก็จ้างเนาะ
มื้ออื่นเดี๋ยวคันจ้างก็บ่พอมื้อ
ก็เฮ้ยว่าสิจ้างแต่มื้อนี้เฮ้ยแนวใด
ว่าจะจ้างแต่มื้อนี้ อันอยากหื้อมื้ออื่น
อ๋อ ก็สิเกี่ยวมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นก็คือว่าหื้อเอาเนาะ เออ แล้วก็มื้อต่อไปแล้วก็ ถ้าหื้อมื้ออื่น ถ้าแล้วตอนเช้าก็ตอนแลงก็สิได้เกี่ยวใหม่เนาะ เพราะว่าก็มันยังก็อาจจะบ่หลายแน่นะ
ก็บ่ยากดอกพี่น้อง เพราะว่าสิขอทุนจากอำมาลาจ้างมื้อ
ฮะ ฉันบ่รู้จัก ญาติฉันก็บ่ได้แม่น
ว้าว ไปอำมาลา
เออ
ลงทุน
เงินเดือนลงเงินเดือนลูกก็เนี่ยกระปุกให้ละทุบมันโลดนั่น โอ้
พี่น้อง มื้ออื่นนั่นถ้าเบิ่งเด้อ อำมาลาสิมาลงทุนให้พี่น้อง ติดตามเบิ่งโลด
โอ้ย ค่าแฮงเจ้านี่ก็เอาเงินลูกนั่นแหละ หาเงินนี่สิได้ทั้งผัวทั้งเมียนั่น เออ โอ้ ลูกคันหาเงินเป็นแล้ว โอ้ สีมอนคนใจพี่น้อง
บ่ พอได้ หาเงินบ่เป็น
พอได้จ้างเขา
พอได้จ้าง
พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวแหละลูกกันเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีอาชีพหยังค่ะ นอกจากอันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเจ้าค่ะ เออ ค่ะ เฉพาะคนดูนะคะ คนขี้คร้านคือค่ะ ต้องหาเงินซื้อกินเท่านั้นเองเจ้าค่ะ
คือไหมคะ อย่าบอกนะว่าคือเจ๊แหล่อีกละค่ะ เออ
ไปไป อย่าเผาไล่ใหญ่ห่าง เดี๋ยวมันอู้อู้อู้มานะคะ ฝนนี่
เฮ้อเฮ้อ พี่น้องสิบ่ทัน
<laughs> จักหน่อยมาสิสร้างบอกให้เฮ้อเฮ้อนะคะ เออ ผู้แหละนางก็เหลืออยู่รถหนึ่งพี่น้องก็บ่ได้ลงไปเฮือน้ำเขาดอก ให้บ่าวหมิงกับบ่าวแป๊บลงไปเฮือเจ้าค่ะ กะบ่รู้ว่ามื้ออื่นยายลีเพิ่นสิเกี่ยวต่อหรือบ่เนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่น
เกี่ยวเลยเนาะ
โอเค เดี๋ยวไปถามยายลีอันชัดๆเนาะเจ้าค่ะเนาะเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวนางเพราะว่านางสิบ่ได้เกี่ยวนะพี่น้องก็ได้สิมาลุ่มเพิ่นนะอาจสิแค่มื้อสองมื้อก็อาจสิแล้วแล้วเจ้าค่ะเนาะ ไปถามเบิ่งกำลังงึกเงยงึกเงยอยู่เจ้าค่ะ ให้เทิงนี่ก็ส่วนมากก็จะมีแต่สาวเก่าๆเลยพี่น้องสาวเก่าๆแล้ว <laughs> สาวเก่าๆก็คือ สาวที่มีครอบครัวแล้ว สาวไปครึ่งคนแล้วก็เหลือครึ่งคนนะเจ้าค่ะมื้อสีเกี่ยวแม่นบ่
แม่นมื้ออื่นนี่เอื้อสิเกี่ยว
เออแม่บ่แปดสีเกี่ยวพี่น้องก็เหลือโซ่นี่แล้วเจ้าค่ะ
สิขอทุนจากอันเจ้อำมาลา
ฮะ ตายแล้วไปซอยอำมาลาก็สิเอาเงิน เอออำมาลามาซอยสิให้เงินอำมาลาบ่ดอมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องของเพิ่นก็เหลือแต่แถวลงมาเพราะว่าแถวด้านทางนี้น่ะเป็นของอัน เจแหล่เจ้าค่ะ ก็
สิขอจากอำมาลาช่วย
ลงมาคนละแถวละแถวละแถวลงมานี่เจ้าค่ะ
ไปช่วยอำมาลาอำมาลาจ่ายเงินอำมาลามาเกี่ยวช่วยยาลีแต่อำมาลามาจ้างตัวอำมาลาเอง
โอ้ยอำมาลาสิไปเกี่ยวให้ได้ดีเนาะ
เรียกให้ลุง
ฮะ
เออเอาในเด้อ
เลือกให้ลงก่อน ก็ได้สืบไปสืบมาบ่มีเมียแล้วบ่ไปนะคะ <laughs> ว่าอยากปีนต้นงิ้วนะจ๊ะเออไปเกี่ยวผู้เดียวก็ได้ผู้อยู่หัวให้ปลายหน้าผู้ละพี่น้อง พ่อนาง
หาผัวจับค่ะ
ไอ้สังป่าไล่ไว้กลางไห้แก้มหมูหมาขี้เหือนซะเนาะ
เอาไหมหัวนางเอ้ย
ฮะ
เอาไหมหัวนางเอ้ยนะ
เอาไหม
เอาไหม
ให้ลองไม่อีก
ยินบ่
โอ้ยสิไม่ยืนลองมันสิเกี่ยวของ
จังน้อยกระดำตาก็ออกนั่นเนาะ ขนาดนั้นตัวหัวนางเอ้ยเจ้าเพชรอะเออว่าอัน
แม่นบ่
ไอเรือเนี่ยบ่บวชนะฮะผู้ใด
ฮะ
ไอเรือกับไอตีบ่ฮะมันตี
น่าจะ
นี่คือไอเรือเพ่นแต่ข้างหลัง
เขาบริ บวชแก้บาธรรมดาก็
ยังว่านั่นแหละ
บ่ได้ไปบ่ได้แห่บ่ได้หยังนะ พี่น้องเจ้าขาก็ว่าระยะห่างนะก็สิลงมือเกี่ยวกันเด้อเจ้าค่ะเด้อ พี่น้องเจ้าขาด้านนี้ก็เกี่ยวเจ้าค่ะ ฝั่งหน้าเจเลเกี่ยวเจ้าค่ะ แต่อีกฝั่งตรงข้ามนะเจ้าค่ะเข้าเจ้าบ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้อง อ้าวพ่อใหญ่แอน ป้าดเจ้าคือเก่งแท้
โอ้ยคือเก่า
บ่จำเป็นจะต้องจับเกี่ยวเลยเหรอ อุ้ยเบิ่งพี่น้อง ที่จริงนะเข่าเล่านะก้อยเด้อพี่น้อง แล้วตัดเอาแล้วตัดเอาจ้ะค่ะ เออ แล้วก็ซิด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 ขึ้นอันขั้นหน้าเลยจ้ะค่ะนางก็มีอยู่จ้ะค่ะมีเครื่องตัดคือกันแต่ว่าบริตัดเพราะว่าเขามันก้อยนะพี่น้อง ยาวๆเร่งเร่ง เดี๋ยวพายุสิมาไล่นะเจ้าค่ะ ข้าเจ้าอะพายุเบิดแล้ว ตัดโลด พี่น้อง ข้าวพ่อใหญ่แอนนะพี่น้อง มันหักกระซุ่มลง แต่เราบ่ได้แคร์นะคะ เราบ่ได้สนซื่อนะคะ เราไม่ได้แคร์ซื่อนะคะ เราตัดผ่าลงก่อนค่ะ แต่ว่าด้านทางหน้าเจ๊แหล่เจ้าค่ะ เกี่ยวพี่น้อง จากอีสานบ้านนาเข้าสู่กรุง จากลูกทุ่งลุยลาย นานๆไปหัวใจก็คงแหลกลาญ อยู่เมืองกรุงละหัวใจยึดมั่น อยู่เมืองกรุงละหัวใจยึดมั่น ลูกอีสาน ลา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 
อันนั้นมันบ่ได้ อันนั้นนั่นน่ะบ่ได้
บ่ได้
อันนั้นนั่นนั่นแหละ เออ มันบ่ได้ เอาไปร้องเพลงเลย
มา มาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวนำกันนะเจ้าค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเจ้าค่ะ เด็กๆ วันนี้เด็กๆ เข้าไปโรงเรียนพี่น้อง ไปโรงเรียนยามแลงจ้ะ ไปโรงเรียนตอนค่ำ เข้าโรงเรียนรอบสองนะพี่น้อง เข้านั่งกันก้อยก้อยลงมาเลย พี่คนโซนเนี่ยพี่น้องโอ้ย บ่ได้ยืน บ่ได้ยืน นอนพาดไปเกี่ยวไว้บ่ได้นะเจ้าค่ะ
โซเซ สิเบิดบุญคือเจ้าของซะเนาะเขากะ
ว่าที่ซื้อถือกระไพแสกลงมาก็ลืมว่ะ เออ โอ้ย ขวาเขาตกแต่งนี่ให้ง่ายละค่ะ
เขาพันธุ์ใหม่ พันธุ์รีสอร์ท
อ๋อ นี่นะพันธุ์รีสอร์ท มันสอดไปสอดมา
ใครอยากไปรีสอร์ทมาเกี่ยวข้าวเจ๊แหล่เด้อ
พันธุ์รีสอร์ท ยาวเด้อ พันธุ์รีสอร์ทนี่เกี่ยวยาก
ของเจ๊ก็มี
เอาพันธุ์โรงแรมเด้อต่อไป เอาพันธุ์โรงแรม
นอนเกี่ยวไปเลย
นอนเกี่ยวไปเลยจ้ะค่ะ นอนเกี่ยวไปเลยพันธุ์โรงแรมนะคะ ขอแนะนำนะคะ พันธุ์โรงแรมเม็ดใหญ่ๆ กินก็แซ่บเจ้าค่ะ กินแล้วสวย กินแล้วรวย กินแล้วถูกหวยเจ้าค่ะ กินข้าวพันธุ์โรงแรม
ไปบ้านใหม่แล้ว เขาบ่เอาแล้วโต๊ะ พันธุ์ของเจ๊อำมาลานะบ่ พันธุ์โรงแรม พันธุ์ของอำมาลามัน
โอ้ย เกี่ยวไปเกี่ยวมาพี่น้องเอ้ย สุดท้ายสิได้ฮ้องหาผัวอยู่บัดนี้เนี่ย
ผัวนางเอ้ย เราเนี่ย แต่ผู้ชายก็หลายอยู่ได้ละเจ๊
ก็ได้ฮ้องหาผัวยามใดก็บ่ได้เลี้ยวมาจักดี
มีแต่ผัวเขาเลี้ยวมา
คันว่าเลี้ยวมายามใดว่าเมือมันไข่หัวลุกหัวโกนสิ อุ้ย โอ้ อันยาวไป ยังอีกเจลี่จมยังข่อย เรื่องผมเรื่องหัวข่อยบ่ข่อยหวีผมบ่ได้หวียังได้ก็เป็นไข่ เออ
ได้
<laughs> พี่น้องพี่น้องสิหลอกไปหาผู้บ่าวหลอกก่อน ยาย โอ้ย ตายบ่ย่านบ่พี่ปอบมันจะใส่ <laughs> ว่าไปแล้วพี่น้อง แม่น้องเอิญเองเจ้าค่ะเพิ่นมาตรวจสอบยามได้สิได้เกี่ยว มื้ออื่นสิเกี่ยวสิได้ยาวแม่นบ่ เออ
ยาวมือน่ะกับพ้นตกค่ำ
<laughs> อันนี้ก็มื้ออื่นว่าสิมาเกี่ยวของยายลีเด้อยายลี ช่วงนี้มาของยายลี สิมาบุกของยายลีก่อนจักมื้อจักใด แต่สิเกี่ยวของตัวเองของตัวเองก็ขอนเครื่องแล้วตัวสุกน่ะ เวลาตอนนี้ก็3 โมงปลายพี่น้อง3 โมงปลายแล้วเจ้าค่ะ
ของเรา
3 โมงปลายแล้ว โอ้ นาง
ไอ้
สุตาไหลไว้ กลางไห้แก้มโม กาเด ให้นางผิดหวังอังมาโนโซกัน พระบาเขาเคยสร้างหวังว่า
อารมณ์มันพาไปว่า
ยังบ่แป๊บกะฮักกะค้นเข่าฮักกะลงมาเจ้าค่ะ เดี๋ยวสิไปกินส้มต่อพี่น้องอยากกินส้มแล้วง่วงนอนเจ้าค่ะสิไปกินมะขามอยู่กลางทุ่งนะเจ้าค่ะ
เพื่อนเจ้าก่อยยังมาบ่เอ่ย
ก่อยปลาแหลกเจ้าค่ะ อยากบ่ กินบ่ เดี๋ยวสิเอามะขามมาสู่กินกลางทุ่งเลยนะ
กลาง
ไปเอาแป๊บ
บ่แม่นมามันก็กล้าความผิด
จะกินน้ำกันกับพวกต้นกล้านั่นล่ะ
พี่นายจ้า สิพาแบบเบาแป๊บไปเอามะขามก่อนต้นมะขามอยู่พูดแล้วอยู่กลางทุ่งในพูดเดี๋ยวไปเห็นกุมุมอยู่สักค่ะป้าแป๊บ เอามะขามมากินก่อน เจ้าค่ะไปเอามะขามมาตะกี้เนี่ยค่ะบริปีเนี่ยเขาจะแตะนำจ้าจะแตะนำคุ้มตากันเลยขี้ข้อกันเอาจ้าค่ะ แขนเอาดึงงามันลงมาจ้ะค่ะ
นางบ่ญาติแต่นางคือบ่คืน
นางน่ะบ่ย่านแต่นะแต่นบ่กล้าตอดกระเทย
อย่า
ตอดก็บ่ได้เจ็บมือนะมันตอดในกกเหมือนนะก็บ่ได้เจ็บจ้า
โอ้คุ้มตะเหนา
ย่านหยังย่านนางย่านอันแมงบงกาบพี่น้อง
น้ำแพ้น้องบง
แต่น้ำลายแตกแค่นี้นะ
เกลือเสือ
ใช้ผักกระแยงดึงมาดู
ขออนุญาตพักเกี่ยวข่าวแล้วก็สิมาคุยก่อนเด้อจ้าค่ะเด้อ บ่ได้อยากหักค่าแรงก็หักไปแล้วนะคะเพอนางบ่ได้เอาค่าแรง
เอากับบริญาต
อุ้ยผักกระแยงพี่น้องผักกระแยงปลอดสารพิษเพราะว่าใส่ปุ๋ยดอกหน้าเขาเจ้าก็มันสิจืดละป่านนี้
บ่ได้เจ้าบ่เหม็น
ขนาดเหี่ยวหัวยังว่าปวดทันที
ปลาแดกปลาซิวพี่น้อง
แค่นั้นมะขาม
บักดำ เสียขนาด
น้ำลายนะ
สม ห้านรกยันสวรรค์กึก
ปวดโพกม่วงแตง
ชมชม
เครื่องมาแข่ง
ความเจ้า
มันบ่แม่นกินหวานเลย
สมผสมโพดเห็นว่ากันเนาะ
ต้มมะลิน้ำคามกุก
โอ้ย เฮ็ดกันกับบริขยิบตาปานนี้เด้อเด็กก็ได้
เหตุการณ์เรื่องนี้จะขยิบเนาะ
แม่นี่
นี่ดิ
ตาปนาดอกยวน
ไม่ได้ขยิบตาบ่
เฒ่าก็เหตุการณ์ยังได้โอ้ยห่าสุดมันโอ้ขวงเลย
มาแม่อิน
เอาเหตุการณ์ยังบุญมาเจ๊เกี่ยวนะนี่ใช้เกี่ยวนะเจ๊ ใช้เกี่ยวจ้ะ
เอาลงไปเกี่ยว เกี่ยวจัน เกี่ยวดิ
มันจะนั่งพี่เจ๊
เอาเฮ้ยเกี่ยวเองก็ได้เอา
ฮะ เกี่ยวฉันเหี่ยเหรอ
นี่บางนี่ มา มา
โคผสม
กินซะก่อนสิลง
ข้ามนะคะขนาดเด็กให้มันกินยังไม่
เคยตักที่เขาขะแยงโลดเลย
คันจะฮื้อแล้วสุดใจนั่นละ
มองจำที่เขาขะแยงนี่ทุก
ป้าดพวกเขาขะแยงหลายๆโมหะ
ตำขะแยงเนาะคุยสับปะกัน
ตามใจเขาขะแยงใส่กระปุกน้อย
คุยผักกะแยงจ้ะค่ะตำคำเนาะใส่กระปู
บ่ได้ใส่โคกสิ
กระปูน้อยมันกระปูเผายังบ่ยัง ว่ายังกระปูน้อย
โอ้ยเป็นยังคือก่อนไปก็เข้าอันตราย
เลาะ
ห้องที่พิซซ่าผู้ลงพูน
ชมมาด้วยจ้ะ
ใครอยาก
มากินชมกับอำรานะจ๊ะ
ชม ชมจะลิ้นพันกันวะ มาไม่แหละ
กินเลยนะเฮ้ย
กินส้มมันเขาไม่ได้ว่าเอิ้นกินหวาน
สมนาจะยำเลยกับเนี่ย
สมทั้ง จนรับตา
มันบ่มียังว่ากูไปเยื่องแล้ว มันบ่ออก
โห
กูค่ายกับกูบ่ค่ายกับบ่มี
ครับ
ถามอำมาลาน่ะอำมาลาก็ไป นี่จะกบถือเบ็ดเท่านั้นปวดผู้รัง
อีกจังหน่อยนะพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วอ่ะ กบกับเขาหู้นะว่าแบบนี้ แต่ว่ายังซุ่มแบบมันบอกเขาเนี่ยมันชนตามเพื่องตามใบตอง แล้วน้องก็ได้ไปหาคุดกบแหละ
ให้น้ำแห้งก่อนเฮ้ย
ส้ม
กินแล้วแกจะเพิ่มกินน้ำ กินน้ำจะท้องเสีย
สมยันตาเลย มีตอนมันเนาะ
โอ้ย <laughs> ชมเนี่ยกระดอกกระเนี่ย คนลูก
บ่คือกกนั่นไหน กกนั่น
ก็ไงแซ่บเนาะ
ชมพูชมพูบ่
พี่น้องเจ้าหามาทางนี้ก็สิลำลาพาจากกันตะเวนคอยข้ามเจ้าค่ะกสิเกียรจะคอยจะได้กสิเปิดเปิดเปิงและเจ้าค่ะโดยขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้าค่ะขอบคุณเรื่อยอาที่อยู่เบื้องหลังโดยเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง